Ya rumah tangga bisa menjerit, Pak, bisa menjerit kalau beras mahal. Ya sedangkan anak pada anak sekolah, biaya anak sekolah, Pak.
ชาวอินโดนีเซียต้องเผชิญกับราคาข้าวในประเทศที่แพงขึ้น กระทบต่อรายจ่ายในครัวเรือน เมื่อราคาข้าวโลกพุ่งเกือบระดับสูงสุดในรอบ 16 ปี หลังอินเดียผู้ค้ารายใหญ่ที่สุดของโลก จำกัดการส่งออกข้าวเมื่อปีที่แล้ว บวกกับภัยแล้ง กระทบราคาข้าวอินโดนีเซีย ลูกค้าหลายสิบคนในพื้นที่ชานกรุงจาการ์ตา เมืองหลวงของอินโดนีเซีย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ยืนต่อแถวกันยาวเหยียด เพื่อรอซื้อข้าวสารราคาถูก ในตลาดที่รัฐบาลให้เงินอุดหนุน หลังจากเกิดภัยแล้งรุนแรงเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งส่งผลกระทบต่อการผลิต และทำให้ราคาสินค้าจำเป็นพุ่งสูงขึ้นทั่วอินโดนีเซีย ในกลุ่มคนที่ต่อแถวซื้อข้าวสารที่ตลาดแห่งนี้ ซึ่งดำเนินการโดยบูล็อก หน่วยงานจัดหาอาหารของรัฐในเมืองเบกาซี คือมาซีแม่ค้ามะพร้าววัย 55 ปี ซึ่งเธอกล่าวกับรอยเตอร์สว่า เธอยอมเข้าคิวเบียดเสียดเพื่อซื้อข้าวสารราคาถูก
Punya beras, Pak. Kita masak nggak punya beras, mending bagian ngantri ge. Emang berdesak-desak. Saya pengen punya beras. Nah kalau ini beli mahal. Itu kan mendingan ada keringanan murah gitu.
ข้าวถือว่าเป็นอาหารหลักสำหรับประชาชนส่วนใหญ่ในอินโดนีเซีย ซึ่งมีประชากร 270 ล้านคน และราคาข้าวก็สูงขึ้นมากกว่าร้อยละ 16 ตั้งแต่ปีที่แล้ว เนื่องจากปรากฏการณ์เอลนีโญทำให้ฝนตกน้อยลงทั่วพื้นที่ส่วนใหญ่ของเอเชีย กระทบต่อการผลิตธัญพืช และจุดชนวนให้เกิดเงินเฟ้อด้านอาหาร โดยทั่วไปแล้วรัฐบาลอินโดนีเซียจะขายผลิตภัณฑ์อาหารในราคาที่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐ เมื่อราคาพุ่งสูงขึ้นและกระทบผู้บริโภค โดยตลาดที่รัฐอุดหนุนในเมืองเบกาซี ขายข้าวในราคา 10,600 รูเปียต่อกิโลกรัม หรือประมาณ 25 บาท และบรรจุในถุง 5 กิโลกรัม เมื่อเทียบกับราคา 14,300 รูเปีย หรือประมาณ 33 บาทในตลาดเปิด แต่บูล็อกจำกัดการขายให้ลูกค้าคนละไม่เกิน 2 ถุง เพื่อป้องกันการกักตุน ทั้งนี้อินโดนีเซียซึ่งนำเข้าข้าวมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เมื่อปีที่แล้ว ได้จัดสรรโควตาเพิ่มเติม 1.6 ล้านเมตริกตัน เพิ่มขึ้น 2 ล้านตัน จากที่ได้รับอนุมัติก่อนหน้านี้สำหรับปี 2567 ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะกระตุ้นให้ราคาข้าวในตลาดโลกปรับเพิ่มขึ้นอีก